ทีนี้ไปแล่ในเรื่องของการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุทางทะเลนะครับโดยทางศรชลครับก็รวมฝึกปฏิบัติรวมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและการกระจัดคราบน้ำมันในทะเลครับเพิ่มศักยภาพให้กำลังพลและความพร้อมของยุทโธปกรณ์ครับ พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือว่าศรชลครับได้ตรวจเยี่ยมการฝึกปฏิบัติการรวมศรชลประจำปี 2566 เป็นการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและการขจัดคราบน้ำมันในทะเลนะครับโดยมีพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์เสนาธิการทหารเรือพลเรือโทประวินจิตตานันท์รองเลขาธิการศรชลพลเรือโทจรัสเกียรติชัยพันธ์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2พร้อมด้วยผู้แทนจาก7หน่วยงานหลักนะครับประกอบด้วยกรมเจ้าท่ากรมประมงกรมศุลกากรกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกองบังคับการตำรวจน้ำกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรวมชมการฝึกที่ลานวัฒนธรรมหาดชลาทัศน์และพื้นที่ทางทะเลของจังหวัด songkhla ครับ
โดยบูรณาการจัดหน่วยงานหลักฝึกรวมกับกองทัพเรือแล้วก็ผนวกเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติประจำปี 2566 ของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเพื่อทดสอบการบัญชาการเหตุการณ์การอำนวยการตามสถานการณ์ระบบติดตามระบบการสื่อสารการบูรณาการรวมกับกำลังทางเรือแล้วก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่เพื่อจะเตรียมความพร้อมของบุคลากรยุทโธปกรณ์ด้านต่างๆในการเข้าระงับเหตุด้านความมั่นคงและภัยคุกคามทางทะเลที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วก็ทุกมิติแล้วก็มีการนำเรือหลวงเครื่องบินลาดตระเวนเฮลิคอปเตอร์เรือยางเรือตรวจการพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษและหน่วยแพทย์จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินมาร่วมฝึกโดยสมมุติให้เรือท่องเที่ยวเกิดอุบัติเหตุชนกับเรือบรรทุกน้ำมันเกิดน้ำมันรั่วไหลลงทะเลว่า200,000 ลิตรทางศรชลภาค2บูรณาการจัดหน่วยเผชิญเหตุตามระบบบัญชาการเหตุการณ์สร้างการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลจนปลอดภัยและขจัดคราบน้ำมันที่รั่วไหลแก้ไขสถานการณ์ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
พลเรือตรีชัยนันท์ชูไม้โฆษกศรชลกล่าวว่าปัจจุบันอุบัติเหตุทางทะเลทางฝั่งอันดามันและอ่าวไทยครับส่วนใหญ่มาเกิดกับเรือประมงขนาดเล็กโดยเฉพาะช่วงที่อากาศแปรปรวนคือลมแรงซึ่งทางศรชลนะครับได้บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆทุกพื้นที่เตรียมพร้อมในการเข้าให้การช่วยเหลือนำเทคโนโลยีติดตามที่สามารถหาพิกัดของจุดเกิดเหตุได้อย่างแม่นยำนะครับส่วนการกระทำผิดกฎหมายทางทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายความผิดด้านแรงงานประมงการกระทำประมงผิดกฎหมายขณะนี้ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติการลาดตระเวนและตรวจตราอย่างต่อเนื่องส่วนเรื่องคราบน้ำมันในทะเลแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยไม่บ่อยเท่าไรแต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุครับก็ได้ส่งผลกระทบในวงกว้างทั้งต่อสัตว์ทะเลเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวจำเป็นต้องเร่งกำจัดให้เร็วที่สุดนะครับ ดังนั้นการฝึกปฏิบัติการจะช่วยให้กำลังพลมีทักษะความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่มากยิ่งขึ้นรวมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์การซักซ้อมความเข้าใจตั้งในการปฏิบัติงานและการประสานงานให้มีความแม่นยำและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
เป้าหมายของการจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อต้องการแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของหน่วยงานที่มาปฏิบัติการร่วมกันในนามของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ซึ่งเราเรียกย่อๆกันแบบให้ง่ายๆก็ว่าศรชลนะครับซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานทั้ง7หน่วยงานหลัก คือกองทัพเรือกรมเจ้าท่ากรมประมงกรมศุลกากรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและชายฝั่งกองบังคับการตำรวจน้ำแล้วก็อีกกองหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือกรมสวัสดิการและแรงงานสังคมอันนี้เขาจะดูแรงงานโดยตรงในทะเลนะครับ เราต้องการให้เห็นว่าการประสานการปฏิบัติของเรานั้นมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารยังไงความประสานสอดคล้องความที่ปฏิบัติการที่บูรณาการเป็นเนื้อเดียวกันความรวดเร็วในการปฏิบัติการนะวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะจัดตรงนี้และนอกจากแล้วก็เป็นการแสดงให้ประชาชนเห็นแล้วเราก็ยังเป็นการซักซ้อมความเข้าใจซักซ้อมความชำนาญให้กับกำลังพลของศรชลทุกนายด้วยครับในปัจจุบันในส่วนของท้องทะเลไทยนะครับทั้งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะครับตอนนี้ก็ยังส่วนมากจะเป็นอุบัติเหตุ ของเรือที่เป็นเรือประมงระดับเล็กๆนะครับเป็นอุบัติเหตุจากการทำประมงบ้างหรือว่าอุบัติเหตุจาก กรณีของอุบัติเหตุใหญ่ๆอย่างที่เราเห็นในต่างประเทศของในท้องทะเลไทยตอนขณะนี้ยังไม่พบนะครับยังจะพบแต่เรือเล็กๆเรือประมงต่างๆในการช่วยเหลือของเราเนี่ยโชคดีที่ศรชลของเราเนี่ยเรามีหน่วยงานรวมกันทั้งทุกภาคส่วนหลายส่วนที่ปฏิบัติการในทะเลนะครับทั้งในส่วนของกองทัพเรือเองส่วนของกรมเจ้าท่ากรมประมงกระทรวงทรัพย์หรือว่าหน่วยอื่นๆที่เขามีขีดความสามารถในการทะเลทำให้ในการช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมเพราะว่า หน่วยงานต่างๆเหล่านี้จะมีหน่วยย่อยๆตามจังหวัดต่างๆซึ่งสามารถจะออกไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ